สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำสังขยาฟักทองนะคะ ทำจากไข่ไก่ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็ฟักทองนะคะ ฟักทองเราจะใช้ลูกที่แก่หน่อยนะคะ ใช้หนึ่งลูก เพราะว่าถ้าใช้ลูกอ่อนนี่มันจะแตก แล้วก็หัวกะทิ หัวกะทินี่เราใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ไข่ไก่สี่ฟอง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่เราใช้สองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชา ก็ใบเตย ใบเตยนี้ใช้ ห้าถึงสิบ ใบนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของสังขยาเรานะคะ อันดับแรกฟักทองนี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราจะมาขวาน เราอาจจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปวงกลมก็ได้นะคะ ถ้าบางคนถ้า ไม่มั่นใจเราก็จะกรีดทำเป็นร่องก่อนนะคะ ทำเป็นวงกลมก่อนแล้วค่อย เรามาเริ่มคว้านฟักทองของเราก่อนนะคะ มีดคมมีดต้องหันออกจากตัวเรานะคะ ไม่งั้นอันตรายค่ะ แล้วเราก็จะมาค่อยๆดึงออกนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะคว้านเอาไส้ในมันออกให้หมดนะ สำหรับข้างในฟักทองนะคะ เราใช้ช้อนในการขวาน ค่ะ นี่คือเราคว้านไส้ในออกเรียบร้อยแล้ว พวกเม็ดพวกเยื่อเราต้องออกให้หมดนะคะ แล้วก็คว่ำไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ทีนี้เราก็จะเตรียมสังขยาที่จะใส่ข้างในฟักทองนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เตรียมไส้ใน อ่า เรามาเตรียมไข่ไก่ค่ะ ไข่นี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะบางทีมันจะเปื้อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราชั่งมาแล้ว เดี๋ยวมันจะหวานเกิน ใส่ครึ่งหนึ่ง อันนี้เท่ากับ สองร้อย ห้าสิบ เราใส่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่ง ครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ ตามด้วยหัวกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ค่ะ น้ำตาลนี้เราใส่ สองร้อย กรัมนะคะ พอดีตัวนี้มันเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วก็ประมาณสองร้อยกรัม เหลือไว้นิดนึงแล้วแต่เราชอบหวานนะคะแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิค่ะ นี้เราจะมาขยำนะคะแต่ว่าภาชนะที่เราใส่ตอนแรกนี่มัน มันเล็กเกินไปนะคะเราจะเปลี่ยนใส่ใส่หม้อมันจะได้ขยำง่ายเราจะไม่คนนะคะเราจะไม่ตีนะคะเพราะว่าอะไรถ้าเราตีมันจะเป็นฟองแล้วทีนี้เวลาสังขยาเราออกมามันจะไม่สวยมันจะมีฟองอากาศนะคะเราจะพยายามทำไม่ให้มันมีฟองอากาศค่ะเราก็ตามด้วย ใบเตยนะคะเพิ่มความหอมเราทีนี้เราจะขยำนะคะเราจะค่อยๆขยำมือเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ ค่อยขยำเลยค่ะ ขยำให้ใบเตยของเราให้เครื่องมันเข้ากันแล้วก็ให้ใบเตยของเราความหอมกลิ่นน้ำใบเตยของเรามันออกนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเราเอาใบเตยออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะกรองค่ะอ่าเราจะกรองนะคะ ค่อยๆเทค่ะ เราทีนี้เราเทใส่ฟักทองของเรานะคะ เอาให้พอดีนะคะระวังล้นเอาตรง พอดีขอบล่างค่ะจากที่เราเตรียมแล้วเราก็เอามานึ่งนะคะฝามันก็เอานึ่งด้วยกันแต่ว่าไม่ต้องปิดฝานะคะนึ่งแยกต่างหาก ช่วงแรกเราจะ นึ่งด้วยไฟแรงก่อนนะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็เบาไฟลงเป็นไฟอ่อนๆแล้วก็เรามาเปิดฝาทุกสิบห้านาทีนะคะเพื่อป้องกันฟักทองของเราแตกค่ะเดี๋ยวนึ่งเสร็จแล้วเราค่อยมาดูนะคะ นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนึ่งประมาณชั่วโมงนะคะชั่วโมงหนึ่งเรามาเปิดดูนะคะว่ามันสุกหรือยังถ้าไม่สุกก็นึ่งต่อนะคะ เดี๋ยวพามาดูค่ะแต่ว่าระหว่างนึ่งเราต้องเปิดฝาทุกสิบห้านาทีใช้ไฟอ่อนนะคะเวลานึ่งนะคะเป็นการระบายความร้อนแล้วก็ป้องกัน สังขยาของเราแตกเรามาดูว่า สังขยาฟักทองของเราสุกหรือยังสังขยาได้ที่หรือยังนะคะ เราทดสอบโดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เสียบลงไปตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำติดขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้ อันนี้ยังมีน้ำติดขึ้นมาอยู่นิดนึงอ่านึ่งอีกสักพักก่อนค่ะ เรามาดูว่าสุกหรือยังนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ทิ่มลงไปตรงกึ่งกลางของสังขยาทิ่มตรงๆเลยนะคะ ค่ะ ดึงขึ้นมาว่ามันมีน้ำติดอยู่ไหม นี่นะคะ ค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดปิดไฟแล้วก็ วางไว้ให้มันเย็นเพื่อมันเซ็ตตัวก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราผ่าตอนร้อนๆมันจะเหลวค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลวนะคะ ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะปิดไฟเลย ค่ะ เราก็มารอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยผ่านะคะ นี่นะคะ พอดีตั้งเอียงนิดนึงมันก็เลยเอียงๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกใส่ถาดค่ะ ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองค่ะ ใจใจร้อนค่ะ คุณยายอยากชิมค่ะ ค่ะ นี่คือสังขยาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีมันยัง ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ลองชิมดูแล้วก็อร่อยอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ